สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.2 นะครับ นักเรียนม.2 ที่เรียนภาษาอังกฤษด้วยหนังสือ Action 2 นะครับ นักเรียนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนๆบอกเพื่อนๆด้วยว่ามีการทำ YouTube โดยผมครูสุวัฒน์นะครับ เพื่อ เตรียมการเรียนของนักเรียนนะครับ เพื่อเตรียมการเรียนของนักเรียนการเตรียมการเรียนภาษาอังกฤษนะครับในระดับชั้นม.2 นะครับ ที่เรียนหนังสือ Action นะครับ ถ้าเกิดว่า ชวนเพื่อนแล้วช่องของครูจะได้ โตขึ้นโตขึ้น <laughs> นะครับ นักเรียนจะได้เรียนได้อย่างมีความสุขนะครับ เตรียมตัวดีนะครับ ตั้งใจเตรียมตัวไปเรียนก่อนนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ อาจจะเตรียมตัวไปเรียน หรือว่าอาจจะเอาไว้สรุปตอนกลับมาจากการเรียนแล้วก็ได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับนักเรียน รับรองว่าดีประโยชน์มีประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มกันครับว่า Action 2 นะครับ เป็นอย่างไร เริ่มครับ โอเคครับ เราจะมาต่อ Unit 4D นะครับสำหรับหนังสือ Action สำหรับม.2 นะ Action ม.2 นะครับ เรามาดูครับ Unit 4D Superstition in the UK นะครับ ความเชื่อเรื่องโชคลางใน สหราชอาณาจักรอังกฤษนะครับ เป็นในเรื่องการฟังนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนไป สแกนนะครับ สแกนบาร์โค้ดแล้วก็จะได้ฟังเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ แต่มาดูก่อนนะครับ Good luck bad luck โชคดี โชคร้าย มาดูก็เชื่ออะไรบ้างนะครับ มาดู clover ครับ clover นี่ clover เป็น ใบ เหมือนใบจอกนะครับ ต้น clover ครับ To find a four leaf clover นะครับจะมีถ้าเจอแบบสี่แฉกสี่ใบอย่างนี้แล้วก็มี good luck นะหมายความว่าโชคดีครับ but a five ถ้าเกิดเจอห้าแฉกเมื่อไหร่แล้วก็ bring bad luck ก็จะโชคร้าย <laughs> Rabbit ครับ Rabbit ก็คือกระต่ายนะครับ กระต่าย กระต่ายเกี่ยวกับโชคเหมือนกันนะ It is good luck to say นะครับ มันจะโชคดีนะถ้าพูดว่า white rabbit เจอกระต่ายสีขาวนะครับ three times white rabbit พูด 3 รอบนะครับ on the first day of each month นะครับ พูดในวันแรกของแต่ละเดือนนะครับ It is also good luck to carry a rabbit's foot with you นะครับ มันโชคดีนะถ้าเกิดเราจะเอาเท้า เท้ากระต่าย ไปด้วยนะครับ ก็คงเป็นของเล่นที่เป็นเท้ากระต่ายนะครับ อันนี้ black cat แมวดำนะครับ แมวดำแมวสีดำก็แน่นอนนะอังกฤษก็ a black cat is lucky นะครับ ของไทยเราจะไม่โชคไม่ค่อยดีใช่ไหมถ้าแมวดำกลางคืน อันนี้ก็จะเหมือนถึงโชคดีครับ You can find many greeting card จะได้ เจอบัตรนะครับ การ์ด บัตรเชิญต่างๆนะครับ Birthday card การ์ดวันเกิดนะเยอะแยะเลย with black cat on them นะมีแมวดำนั่งทับอยู่ <laughs> Leaf ใบไม้ครับ To catch a falling leaf ถ้าเกิดไปรับใบไม้ที่กำลังร่วงลงมาได้นะครับ in autumn ในฤดูใบไม้ร่วงนะครับ means good luck แปลว่าโชคดีนะครับ Every leaf you catch ทุกๆใบที่คุณรับได้จับได้นะครับ means a lucky month จะหมายถึง โชคดีนะเดือนที่โชคดีนะครับ ในปีถัดไป รับได้กี่ใบก็ไปดูว่าเดือนนั้นได้แน่นอนนะ ถ้า รับได้ 13 ใบก็คงไม่ได้นะ12 ใบเดือนธันวานะครับเพราะฉะนั้นรับน้อยๆจะได้เดือนมกรา <laughs> Mirror กระจกนะครับ Bad luck ก็คือโชคไม่ดีนะครับ To break a mirror ทำกระจกแตกนะครับ โชคไม่ดีครับ because the mirror show our soul นะเพราะกระจกเนี่ยมันแสดงให้เห็น วิญญาณนะวิญญาณกระจกมันมองเห็นวิญญาณนะครับ So when we break a mirror ดังนั้นถ้าเมื่อเราทำกระจกแตกนะครับ we break our soul เราก็ได้ทำให้วิญญาณของเราแตกไปด้วยนะถือว่าโชคไม่ดีครับ ต่อมา salt เกลือนะครับ Some people carry small bag of salt บางคน จะพกถุงเกลือนะครับ with them ไปด้วยนะครับ so that everything goes well ทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีเลยครับ in their day นะในวันของเขานะครับ To spill salt ถ้าทำถุง ทำเกลือหกนะครับ is bad luck เพราะฉะนั้นพกไปด้วยนะครับ แต่อย่าทำหก <coughs> ถ้าทำหกถือว่าโชคไม่ดี เกือกม้าครับ A horseshoe over the door bring good luck นะครับ ถ้าเกิดเอาเกือกม้าไว้ที่ประตูนะครับจะหมายถึงโชคดี But be careful ต้องระวังนะ You need to hang the horseshoe in the right way ต้อง แขวนเกือกม้าในวิธีที่ถูกต้องด้วยครับ Up as in the picture นะครับ แขวนแบบในรูปนะครับ แขวนแบบในรูป It is upside down เหมือนเอากลับหัวลงนะครับ All good luck run out if the ถ้าเกิดเอาหัวลงนะครับ all the good luck runs out นะครับ โชคดีต่างๆก็จะออกไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคว่ำลง โอเคนะครับ CE ครับ Nightmare Nightmare นี่เป็นฝันร้ายนะครับ ฝันร้ายการฟังเหมือนกันนะครับ Narrating past experience นะครับ เป็นการเล่าประสบการณ์ในอดีตนะครับ เป็นเรื่องราวที่เป็น past tense นั่นเองนะครับ ใช้ past simple past simple กับ past con แน่นอนนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ก็เลย the sentence in exercise 1 are from a dialogue นะครับ จาก exercise 1 มาจากบทสนทนานะครับ ระหว่างเพื่อนสองคน What is the dialogue about? บทสนทนานี่เกี่ยวกับอะไรนะครับ ลองฟังดูแล้วลองเช็คนะครับในเรื่องครับในเรื่องมีเขาบอกพอกับแอนคุยกันนะครับ What's wrong? มีปัญหาอะไรเหรอ You don't look well แลดูไม่ค่อยดีนะ Well, I had a strange dream last night. เมื่อคืนนี้ฝันแปลกๆนะ Oh really? จริงเหรอ Yes ใช่เลย I was walking ฉันกำลังเดินอยู่ in the forest ในป่าครับ When I saw a house ไปพบบ้านนะ And it looked empty มันแลดูไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่าไปหมด I knock on the door ฉันเลยไปเคาะประตูนะครับ And it opened on its own มันก็เปิดประตูขึ้น ประตูมันก็เปิด What happened next? มีอะไรเกิดขึ้นอีกต่อล่ะ I went to take a look ฉันเข้าไปดูข้างในนะครับ Suddenly a huge creature jump out in front of me นะมีสิ่งมีชีวิตกระโจนมาที่ฉันนะฮะ What was it? อะไรเหรอ An alien นะ alien สัตว์ประหลาดครับ What did you do? คุณทำยังไงเหรอ Nothing ไม่ได้ทำอะไรหรอก I couldn't move ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้นะ The alien went round มี alien ครับรอบๆฉัน laugh หัวเราะนะครับ and disappear แล้วก็หายไป That sounds scary น่ากลัวจัง นี่เนื้อเรื่องครับเล่าให้ฟัง Find phrases in a dialogue with mean หา dialogue ที่บทสนทนาซึ่งแปลว่าครับ แปลตามนี้นะครับ แล้วก็ลองหาคำนั้นดู แสดงว่าต้องมีความหมายเหมือน1ถึง4นะครับ ตัวไหนครับ ข้อ 4 Say the sentence in exercise 1 in your language ประโยคใน exercise 1นะ ลองแปลให้เป็นไทยดูนะครับ ข้อ 6 เป็นเรื่องเสียงนะครับ Homophone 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 เป็นแผ่นเสียงนะครับ นี่เป็น ลองฟังดูครับ Here higher homophone เป็นเสียงเดียวกันมั้งครับ Here higher here นะครับเสียงเดียวกัน ออกเสียงเหมือนกันแต่แปลต่างกันอะไรแบบนี้นะ meet meet met soon sun sun หาตัวที่มีเสียงเหมือนกันนั่นเอง Literature เป็นวรรณคดีนะครับ 4F ข้อ 1เขาบอกว่า which of the sentence 1 to 5 are true มีประโยคไหนจริงบ้างนะครับ ประโยคที่1ถึง5 about the Minotaur นะ Minotaur correct the fourth statement อันไหนถ้าไม่ตรงก็ แก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะครับ Minotaur นะครับ Minotaur ก็เป็น สัตว์ที่มีคล้ายๆกับ ไอ้ Minotaur ก็เป็นสัตว์ที่คล้ายๆกับไอ้ กระทิงใช่ไหมครับ มีเขามีอะไรนะเป็น หัวก็เป็นกระทิงตัวเป็นคนนะครับ มี5ประโยคนะ อ่านแล้ว5ประโยคนะ ถ้าไม่เหมือนก็แก้ไขให้ถูกต้องนะครับ ข้อ 2 อธิบาย explain words and phrases in bold ดู พวกนี้นะครับ แปลว่าอะไร Match the allied words in the meaning ลอง หา ตัวที่ขีดเส้นใต้นี้นะครับ ลองดูที่มีความหมายเดียวกันนะครับ กับเนื้อเรื่องที่ขีดเส้นใต้อยู่ Minotaur Minotaur นะครับ Good bad brave ข้อ 3 นะครับ Which of the character รูปร่างรูปลักษณ์เป็นไงนะครับ ข้อ 4 Look at the story needs to have นะครับ ดูเนื้อเรื่องนะหา place สถานที่เวลานะ ดูว่าเนื้อเรื่องนี้ เป็นยังไงนะครับ Minotaur ครับ อ่านแล้วแปลดูนะครับ ฝึกอ่านครับ ไม่ยากนะครับ Self-check ครับ โอเค ลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าติดตรงไหนแล้วใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับ คงไม่ยากครับ ฝึกครับ โอเคนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับนักเรียนบ้างนะครับ ในการ เอาไว้เพื่อเตรียมตัวไปเรียนนะครับ หรือว่าเอาไว้สรุปหลังจากที่เรียนมาแล้วก็ยังเกิดประโยชน์สำหรับนักเรียนนะครับ หวังว่าคนได้รับประโยชน์จากการเรียนทำให้นักเรียนได้เรียนเก่งๆขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนด้วยนะครับ ให้มาดูคลิปช่องของครูเยอะๆนะครับ โอเคครับ เรียนเก่งๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ